ชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวแล้วหลังพิมรี่พายท้าชน จากกรณีแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พายที่หวนคืนวงการไลฟ์สดอีกครั้ง หลังจากเจ้าตัวพักเบรกการไลฟ์สดขายของไปพักใหญ่ เนื่องจากแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ล่าสุดวันที่ 20 มกราคม พิมรี่พายกลับมาไลฟ์สดอีกครั้ง แต่ลีลาการไลฟ์สดขายของยังคงเป็นที่พูดถึงเหมือนเดิม งานนี้เจ้าตัวจัดหนักเอาชุดชั้นในยี่ห้อดังอย่างซาบรีนาที่มีซุปตาเบอร์ต้นๆของประเทศอย่างชมพู่ อารยาเป็นพรีเซนเตอร์มาไลฟ์สดขาย พร้อมจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆ ซื้อ 1 แถม 1 ไปเลย โดยช่วงหนึ่งของการไลฟ์สด พิมรี่พายพูดถึงชมพู่ อารยา พร้อมท้าชนแบบขำๆว่า แม่ดูหนูนะ แม่แต่งงานไปแล้วกับคนหมื่นล้านก็แล้วแต่ แม่มีลูกไปแล้ว มีสามีไปแล้ว ถือว่าแม่ไม่ได้อยู่ในสังเวียนแล้ว ขอโทษนะแม่ แม่ชิดชิดกว่าชม แม่แข่งกับหนูไหม ใครยาวกว่ากันเอาไหม ถ้าไม่เอาแม่อยู่ส่วนแม่ไป พร้อมพูดติดตลกตลกอีกว่า พี่ชมงงนะ ไม่ได้อยู่ในสังเวียนแล้ว ล่าสุดชมพู่ อารยาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยได้โพสต์เป็นรูปภาพของตนเอง ไม่มีแคปชั่นใดๆทั้งนั้น ซึ่งทำให้เห็นว่าชมพู่ อารยานั้น ไม่ได้สนใจกับประเด็นที่เกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ